สวัสดีนะครับทุกท่าน สวัสดี ทุกท่านที่ชื่นชอบในเกมกีฬาการต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะฮะ ก็เจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ ผมพาทุกท่านมาสัมผัสบรรยากาศ ในการต่อนกเหมือนเดิมนะครับ ทุกคน วันนี้มาคนเดียวนะฮะ มาสายๆหน่อย ทำธุระนะครับ ตอนนี้เวลาเที่ยงนะครับ เที่ยง เที่ยงพอดีเลย เนี่ยจะพาเข้าหมายนะครับ ฝั่งนู้นตีนเขาเลยนะฮะ ก็คงเดี๋ยวค่อยค่อยๆเลียมไปเดินไปเลียมไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวว่าจะใส่ต้นนี้ จะใส่ต้นเล็กนะครับ ต้นใหญ่ไม่ใส่นะฮะ นี่คืออีกหนึ่งวิธีนะครับ ผมจะคิดนี่นะฮะ สำหรับส่วนตัวผมต้นใหญ่นะครับ ทุกคน ต้นใหญ่กิ่งมันเยอะนะครับ พอกิ่งมันเยอะแล้วเวลานกป่าเข้าร่วมมันมีโอกาสที่จะ ยื้อนานนะครับ แต่ถ้าต้นเล็กกิ่งมันก็ไม่เยอะเท่าต้นใหญ่ถูกไหมฮะ เพราะนั้น เราใส่ต้นเล็กนะครับ นกป่าจะมาจับต้นใหญ่ก่อนนะครับ จับต้นใหญ่แล้วก็จะนกต่อเราก็จะดึงเอานะครับ เรียกเอาดึงเอานะครับ ก็อาจมีโอกาสจะเข้าร่วมเข้าร่วมก็มีโอกาสจะเข้าตี อ่ะ วันนี้เอาเป็น เจ้าเลเซอร์นะครับ เอาเป็นเจ้าเลเซอร์มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ สำหรับไม้ป่าภูเขา ป่าสับปะรดนะฮะ ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าเจ้าเลเซอร์จะ ทำได้หรือเปล่านะครับสำหรับ ไม้นี้นะฮะ เป็นเงียบๆอยู่นะครับ นี่นะฮะต้นที่จะขึ้นนะฮะ โอเคนะครับ เรามาถึงต้นแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังจะหากิ่ง กิ่งค่อนข้างที่จะหายากอยู่นะครับ เดี๋ยววนๆดู อ่ะนี่นะครับเจ้าเลเซอร์นะ นี่ ตกใจอะไรไม่รู้ อยู่นิ่งเลยวันนี้ทุกทีดิ้นนะครับ เจ้าเลเซอร์เปิดผ้าขึ้น นี่เอ่อ เป็นใบไม้ที่ผมได้แซมไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยนใบไม้อะแต่ว่าต้นไม้มันเป็นใบสีเขียวนะครับ ก็จะแซมๆเอาเลยนะครับ ก็ให้นก ลองดูเลยนะครับว่า เรียกหาเป็นหรือเปล่านะฮะ ใช้ความเก่งความเก๋าความสามารถเลยนะครับ <laughs> ก็ใช้ความฟุกแล้วกันนะครับเผื่อนกป่ามันดุมันอะไรมันอาจจะเข้าตีนะครับคือมันต้นเดียวๆตอนนี้ยังไม่ได้ยินเสียงนกป่านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมติดกล้องใส่พะเนียดแล้วขึ้นไปรับชมกันครับทุกคน อ่ะโอเคนะครับตอนนี้ติดกล้องแล้วฮะเดี๋ยวขึ้นพะเนียด ก็ไปลุ้นกันเลยว่าเจ้าเลเซอร์จะ ดึงนกป่าเข้าร่วมได้หรือเปล่านะครับ จะมีตัวหรือเปล่านะฮะอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่า เรามันมาเที่ยงแล้วนกก็สายๆแล้วนะ อาจจะลงหากิน นะฮะ โอเค ไป เห็นบ่วะ เคยเห็นแน่เนี่ย เอามันมาลูก อ่ะทุกคน ก็ นกป่าไม่ยอมตีนะครับผม <coughs> ก็นกป่าไม่ยอมตีนะครับทุกคน ตัวนี้เก่งมากๆเลยนะฮะตัวเนี้ย ตัวนี้เก่งมากๆเลย เถียงเก่งนะฮะแต่ว่าไม่ยอมตี ถือว่าเถียงเก่งเถียงกันเป็นชั่วโมงครึ่งเลยนะครับทุกคน เป็นชั่วโมงกว่าๆเลยนะฮะจนแบตกล้องหมดเลยนะครับ แต่ผมก็ตัดให้มา ให้ได้ยินเสียงนกป่านิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราจะ ย้ายหมายไปที่อื่นนะครับทุกคน แดด แดดเปรี้ยงนะครับ เดี๋ยวย้ายหมายไปที่อื่น แต่เลเซอร์ก็ทำดีแล้วล่ะ นกป่าหิวน้ำหิวข้าวครับตัวนี้ไปละ ก็เถียงกันช่วงเที่ยงนะนะมันแดดมันก็ร้อนนะฮะแต่ว่านกต่อเรามันมีน้ำมีข้าว เดี๋ยวเราไป หาหมายใหม่ครับหาตัวที่ดุแล้วเข้าตี อาจจะเป็นเพราะพะเนียดก็ได้นะครับ มีหลายปัจจัยนะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับก็ฝึกฝนฝึกซ้อมนกไว้ ไปเดี๋ยวเราไป หาตัวใหม่ครับย้ายหมาย ก็นะฮะทุกคนก็ ย้ายหมายมานะครับผมช่วงเย็นๆนะฮะ มายังสวน สวนหนึ่งนะครับ หมายนี้ผมเคยมาแล้วละครั้งหนึ่งแวะไปดูที่ ที่สวนของผมนะครับก็เลย แวะมาไม้นี้เป็นไม้ป่าคารมนะครับไม่ได้มานานมากแล้วล่ะ ก็เอาเจ้าเลเซอร์ขึ้นไว้ตรงนี้นะครับนกป่าคารมตัวนี้ชอบมา ชอบมาต้นนี้นะฮะแต่ไม่ยอมตี เก่งมากๆนะครับคารมดีมาก ตอนนี้เพิ่งเอาเจ้าเลเซอร์ขึ้นนะฮะก็ ขันเรียกไปสี่ห้าคำแล้วล่ะ ทีนี้เข้ามาทำฝายนะครับฝายกั้นน้ำอยู่ตรงนู้นนะเสียงรถมันก็จะดังๆหน่อย เสียง รถวิ่งรถอะไรก็จะดังๆหน่อยนะฮะสวน มาลุ้นกันครับว่านกป่าคารมจะยังอยู่หรือเปล่านะฮะตัวนี้ เพราะว่ามาถึงก็ ก็ไม่ฟังเสียงเลยเพราะผมรู้แล้วว่ามันเคยมีเนาะ แต่ว่ามันจะยังอยู่หรือเปล่านะครับหรือว่าไปหากินที่อื่นนะฮะ รอลุ้นกัน ตอนนี้เจ้าเลเซอร์ ขันเรียกอยู่นะครับ เรียกอยู่ห้าหกคำไปแล้วล่ะ ก็น่าจะเห็นนกมั้ง แต่ต้องรอลุ้นว่าถ้ามีนกตัวตัวมาร่วม จะเป็นตัวที่หมายหรือเปล่านะครับถ้าได้ตัวนี้ก็คัดขึ้นกรง นานๆเลย รอลุ้นรอติดตามครับทุกคนว่าจะมาหรือเปล่าอย่าลืมกดติดตามมาให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ อ่ะก็โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านนะครับวันนี้ก็เล่นครึ่งวันนะฮะ ก็ได้เล่นอยู่สองไม้นะครับผม สองไม้สองหมายนะครับทำธุระนู่นนี่นั่นฮะก็เลย นั่นแหละ วันนี้ก็กินแห้วเต็มๆนะครับเหมือนเดิมนะครับแห้วมาสองอาทิตย์แล้วนะครับทุกคน <laughs> แต่ก็ยังสู้อยู่นะฮะยังสู้อยู่ สัปดาห์หน้าก็มาอีกเหมือนเดิมนะครับ สัปดาห์หน้าก็คงจะเล่นตั้งแต่เช้าๆนะครับก็ดูก่อนว่าจะได้เล่นได้เล่นเช้าหรือว่าได้เล่นบ่ายเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็ขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะฮะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับทุกคน ไปลุ้นกันว่าทริปหน้านะครับผมจะผมจะมีแต้มหรือเปล่านะครับจับเจ้าเลเซอร์นะฮะ วันนี้แห้วเต็มๆครับเจ้าเลเซอร์ทำดีมากๆแต่ว่านกป่าไม่ยอมเข้าตี สำหรับหมายนี้นกไม่ไม่มีนะครับทุกคนไม่รู้หายไปไหนหมดนะฮะนก ก็นั่นแหละนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ แห้ว <laughs>